สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ เขาเรียกว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่ ประโยชน์เขาก็มีเยอะนะ ออกลูกตลอดครับ ออกทั้งปี ตอนนี้เพิ่งทยอยออกนะเพื่อนๆ เดินชมต้นไม้กันนะ สมุนไพรก็มีนะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าต้นคนทีสอ นี่เขาเรียกอะไรเอ่ย เฟื่องฟ้า ดอกกำลังงามเลยครับ สมุนไพรก็ปลูกไว้รอบๆบ้านนะครับ อันไหนมีประโยชน์เพื่อนๆก็เอาไปดูไปใช้นะ ไม่มีประโยชน์ก็ปล่อยไว้นี่นะ มะยม โอ้ ไม่มีคนกินจะเน่าแล้วครับนี่ ไม่มีคนมาเก็บเลย มันเปรี้ยวนะ ไม่ค่อยมีคนชอบ พาเดินชมสวนนะเพื่อนๆ อย่าเบื่อกันก่อนนะ ขนุนก็มีครับ ต้องคอยตัดยอดไม่งั้นมันจะสูง ขึ้นเสาไฟฟ้าเลย นี่ลำไยปลูกเพื่อเอาร่ม ตอนนี้กำลังร้อนเลยครับ กี่โมงแล้วนะ เดี๋ยว 9 โมงครึ่ง หม่อนครับ หม่อน ยังเต็มอยู่เลยลูก สีแดงยังไม่ม่วง แค่สีแดงสดๆ วันนั้นเก็บไปสองถ้วยแล้ว ยังไม่หมดเลย ค่อยๆทยอยอยู่ เห็นไหมเพื่อนๆ ต้องหมั่นตัดยอดนะหม่อน มะม่วงก็พอมีนะเขียวเสวย อีกสักไม่น่าเกินเดือนก็น่าจะได้ทานแล้วนะ เห็นไหมเพื่อนๆ มีประมาณ15ลูก ไม่เยอะเท่าไหร่นะปีนี้ได้ไม่เยอะ เขาก็จะเนี่ยหลบๆซ่อนๆอยู่นะ ปลูกแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้นั่นเลย โอ้พวงนี้4ลูก แล้วก็กำลังแตกใบใหม่ ต้องขอบคุณเขานะที่เขาให้ผลผลิตกับเรา เราก็แค่ดูแลรักษารดน้ำให้ปุ๋ยเนาะ แล้วก็คุมฟางให้ความชื้นเขาไว้นะเพื่อนๆฟางนี่ต้องคุมไว้หน้าแล้งนี่ จะใช้น้ำประปาเยอะมากน้ำประปาจะสูงหน่อยราคาแพงหน่อย ต้นนี้ไม่ติดเลยติดแล้วก็ร่วง ส่วนต้นนี้ก็ได้มา ไม่กี่ลูกครับเพื่อนๆ น่าจะเป็นโชคอนันต์มั้ง มะลิก็มีนะปลูกไว้เวลาวันพระก็เด็ดไปถวายพระ ถ้าซื้อเขาก็จะแพง สมุนไพรเราก็พอมีนะชงน้ำชา กินชงกับกาแฟ ถ้าเพื่อนๆชอบกินกาแฟนะ เช้าๆนั้นเด็ดยอดเขาเนี่ย ถ้ายอดเล็กๆก็สัก2ยอดใส่ในถ้วยกาแฟนะ สุดยอดเลย 2 in 1 เลยครับ ปลูกไว้นะไว้ใช้ประโยชน์เวลานั้นเป็นอาหารทางยานะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคนซ่อมรถปลูกผักนะคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ